สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องพลอย Extremer และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox โดย เราจะมาหลบหนีออกจากบ้านตุ๊กตา นี่ตุ๊กตาเขาบอกยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันคุณนอนหลับสบายดีไหมไปเริ่มกันเลยดีกว่า อุ้ย เราห้ามโดนเสื้อนะทุกคนถ้าเกิดโดนเสื้อมันจะตายว่า เสื้อมันเคลือบยาพิษไว้ เราไม่รู้อ่ะเราเพิ่งเล่น เพราะฉะนั้นห้ามโดนนะคะ โดยแมปนี้เนี่ยเราก็ตัวกระจิ๊ดเดียวเองเราตัวเล็กมาก ว่าเราอยู่ในบ้านตุ๊กตาเราก็ต้องตัวเล็กถ้าเราตัวใหญ่เราจะอยู่ไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาหนีออกจากบ้านตุ๊กตา เพราะว่าเราเล่นจนเหนื่อยแล้วแต่ตุ๊กตาไม่ยอมให้เราออกไปเลยต้องวิ่งหนีเอง ไป โน่นจุด save จุด save มันจะเป็นเลโก้ชิ้นเล็กๆนะทุกคน อุ้ย ตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยเลเซอร์ระหว่างทางเดินเหรอ ถ้าโดนน่าจะตายเพราะงั้นไม่โดนดีกว่า จึ๊บ ค่อยๆกระโดดไปนะทุกคน ไม่อย่างนั้นนี่เราอาจจะตายได้แล้วก็ save อีกทีหนึ่ง โอ้ย ถ้าเราโดนตุ๊กตาเราจะตายนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราห้ามโดนตุ๊กตา ห้ามโดนตุ๊กตาห้ามโดนเสื้อผ้าห้ามโดนทุกอย่างเลย แล้วฉันจะเดินทางไหนอะ ว่า ค่อยไปทางไหนนี่ ไปทางนี้เหรอ โว้เอ้า save นะคะเอ้าเหยียบสีแดงก็ไม่ได้อีก ฮะ เราเหยียบสีแดงไม่ได้อะแล้วเราต้องไปทางไหนอะ อ้าว โดนตุ๊กตาก็ไม่ได้อีกและตรงนี้คือห้องน้ำใช่ไหม ไม่ผ้าปูห้องน้ำมันสีสันหลากสีเหลือเกินนะ โดนน้ำไม่ได้ด้วยโหน้ำ พอเรากระโดดข้ามน้ำมาแล้วเราก็มาขึ้นตรงสีช็อกตรงนี้นะ โดยแล้วก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปทีละขั้น ไม่ต้องรีบแล้วก็ save เฮ้ยทำไมมันไปไม่ได้ล่ะ ฉันอะ พยายามแล้วนะ มันไปบ่ได้อะมันเป็นไปบ่ได้อะมันคาอยู่ตรงนั้นนะมันคาอยู่ตรงนั้น มันเป็นแบบนี้บ่ได้ ดอก เฮ้ยโอเค แล้วก็เหยียบตรงเลโก้เพื่อ save แล้วก็กระโดดลงไปตุ้มอ้าวตาย แนะนำกระโดดและตกที่นี่ เฮ้ยแล้วทำไมไม่บอกข้างบนล่ะคะแล้วมาบอกข้างล่างใครเขาจะไปรู้ล่ะคะ อีตรงนี้มันเป็นตุ๊กตา อ่ะแล้วมันต้องไปทางไหนต่อล่ะคะนี่ ไปในน้ำตรงนี้อ๋อ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอกเลยนะไอแมปนี้เล่นแล้วหงุดหงิดจริงถ้าเกิดรีบอะ save เรียบ กระโดดแล้วไปทางไหนต่อ มันต้องไปทางไหนต่อทุกคน อ๋อ มันต้องมาเดินตรงนี้ช่างยากลำบากเสียเหลือเกิน อุ้ย ตูมตกลงมาในอะไรเนี่ยโถขี้ แล้วก็มาเหยียบตรงกระดาษทิชชู่ตรงนี้ แล้วก็กระโดดไป บนถ้วยเสื้อผ้า น่าจะเป็นกระมังซักผ้า คำแนะนำทางนี้ ไป เราต้องตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม มั้งแหละ เราไปปีนตรงนั้นดีเราให้มันให้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วก็ตรงมาทางนี้ ฮะเหนื่อย เหนื่อยกับเกมนี้เหลือเกิน แล้วตุ๊กตาแต่ละตัวนี่ก็ล้อหลอแล้วเหยียบผมไม่ได้แล้วทำไมมันไม่บอกล่ะมันไม่ save ตรงนี้ ประตูเหลืองไม่ได้ต่อไปประตูแดงนะคะ เล่นมานานเหลือเกินมันช่างเหนื่อยเหลือเกิน ประตูอ๋อต้องประตูชมพูอย่างเดียวแล้ว โอ้แล้วก็ไปประตูสีชมพูแล้วก็ สีชมพูแล้วก็ save พอ save เสร็จก็ออกจากตู้ เอา อีดกระโดดกระโดด แล้วตรงนี้ไม่มี save ด้วยเราต้องกระโดดไปให้ได้ แบบที่แบบ ไม่โดนไอ้ผ้าแดงเลยอะ เออ เกือบตาย แต่กลับมาได้นะคะ แล้วเราก็ต้องมากระโดดตรงนี้นะคะ save ไว้ก่อนนะ โอ้ บนผ้า น้ำมาแฮ น้ำมาแฮน้ำมิวสแตน ติดใจ ไปทางไหนต่อไปทางนั้น ต้องมาเหยียบพรมเช็ด ต้องมาเหยียบไอ้นี่ลูกไหมพรมทุกคนเราบอกเลยนะอย่าเล่นบ้านตุ๊กตามันอันตรายดูบ้านตุ๊กตาหลังนี้อันตรายมากแล้วมีของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แก ตรงนี้มันมีอะไรอ่ะอ๋อเรามองตอนแรกเรานึกว่ารถจริงๆแล้วมันก็คือ ชักโครก หรือเปล่ามันน่าจะเป็นรถเข็นเด็กเบบี หรือไม่ก็ที่นอนเด็กเบบี เนาะโอ้ยแล้วต้องมาเดินตรงนี้อีกทางก็แคบแคบ กระโดดไป ดึบ มา โอ้โดนสีดำไม่ได้นะคะ
โอเคทุกคนเราผ่านมาตรงนี้แหละ ค่อยๆเดินนะคะ เพราะถ้าเกิดเดินเร็วเราอาจจะสะดุดกับอะไรแล้วก็ตายได้เลยในขณะนั้นทันที น่าจะต้องขึ้นไปหรือเปล่า ไม่ต้องหรอก ให้ไปทางไหนต่อ เราไม่สามารถลงไปได้นะคะ เพราะว่าลงไปแล้วเราจะตาย เอ้ย ที่ save อันถัดไปอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ไงเหยียบตรงสีดำแล้วไม่ตายเนี่ย อ๋อ แล้วก็กระโดดไปตามเก้าอี้ ใช่ไหม อ่ะแล้วโดนสีขาวไม่ได้ก็ไม่มีคนบอกอีก ถ้าอย่าไปโดนถ้าเกิดโดนแล้วเราจะลื่นแล้วก็มา save ตรงนี้ แล้วก็ต้องมาเดินบนเชือกตรงนี้แบบ ตัวตลกอะนะ อุ้ยไหลไหลไหล นี่จะไปยังไงต่อ โอ้ นี่มันทางหลากสีนี่นา แล้วก็ตกลงไป ก็มาเจออะไรบางอย่างแล้วก็ save เฮ้ยทุกคน เราออกจากบ้านตุ๊กตาแล้ว เย้เราออกจากบ้านตุ๊กตาสำเร็จแล้ว ดีใจมากเลย โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพลอยเอ็กทีมเมอร์เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย